สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเหรียญนี้นะครับซึ่งนะเหรียญนี้คือเหรียญที่ระลึก60พรรษาของในหลวงรัชกาลที่9ครับซึ่งมีการผลิตออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2530 ครับซึ่งระยะเวลาของเหรียญนี้นะครับก็นะครับปาเข้าไปประมาณ30 กว่าปีแล้วนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับต้องบอกเลยว่าผมซื้อมานะครับในราคา 7,000 บาทครับตามสภาพความสวยซึ่งราคาในเรทที่ซื้อได้นะครับนะปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆนะฮะเหรียญหนึ่งประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาทครับบอกเลยนะว่าแต่ก่อนนะฮะราคานะเหรียญหนึ่งเนี่ยเคยพุ่งไปถึงนะฮะเป็นหมื่นๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ1เหรียญนะฮะเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับนะเป็นเหรียญ600นะพูดง่ายๆก็คือหน้าเหรียญนะหน้าเหรียญนะ อยู่คำว่า600นั่นเองครับสำหรับเหรียญที่มีหน้าเหรียญ600นั้นนะครับมีหลายวาระนะฮะมีหลายวาระนะส่วนรุ่นนี้นะครับนะฮะเป็นวาระที่เรียกว่าเป็นวาระใหญ่มากใหญ่นะใหญ่แบบไหนก็คือนะครับเหรียญนี้นะครับมีตั้งแต่นะเหรียญ2บาท นะมีตั้งแต่เหรียญ2บาทเลยนะ5บาท10บาท150 300 600แล้วก็ยังมีเหรียญทองคำด้วยนะฮะมีทองคำนะครับมีทองคำอีก3ชนิดราคาครับและนะเหรียญนี้นะ คุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นนะรุ่นที่เป็นทองคำแล้วขัดเงานะฮะราคาเล่นกันแรงนะฮะหลักแสนกันเลยทีเดียวนะฮะเซตหนึ่งประมาณหลักแสนครับล่าสุดนะที่ผมเห็นนะครับนะราคานะฮะพุ่งไปนะฮะสภาพสวยๆนะครับที่เป็นเหรียญ 1,500 3,000 แล้วก็ 6,000 นะครับพุ่งไปเป็นราคาชุดละ1ล้านครับบอกเลยนะว่ารุ่นนี้นะครับโอ้โหนะต้องมีตังค์จริงๆนะฮะระดับป๋าจริงๆนะฮะถึงจะนะซื้อมาสะสมกันได้ก็อย่างว่าแหละของสะสมเหล่านี้นะครับอยู่ที่คนชอบครับราคาในการประเมินนะต่างๆนะครับในหนังสือนั้นบางทีนะไม่สามารถที่จะเอามานะเป็นตัวประเมินได้เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีนะราคาประเมินนะฮะอย่างเหรียญนี้นะเหรียญนี้ ราคาประเมินเป็นหมื่นนะราคาประเมินเป็นหมื่นแต่นะเนื่องจากมันจะมีสภาพเกี่ยวกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจมาเป็นปัจจัยด้วยนะฮะสภาพเศรษฐกิจในช่วงนั้นอะไรยังไงอีกหลายอย่างเลยนะเหรียญนี้ก็เลย ตอนนี้นะครับราคาล่าสุดที่ขายกันจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเกิดสภาพที่ไม่สวยนะบอกเลยว่าราคานะครับจะร่วงไปอีกฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ600นะครับจำนวนการผลิตนะจำนวนการผลิตอยู่เพียงแค่ 5,000 เหรียญครับมีแค่ 5,000 เหรียญเท่านั้นนะฮะ 5,000 เหรียญเท่านั้นครับ นะสำหรับเหรียญนี้นะฮะ นี่นะครับใครมีแบบนี้สนใจนะครับมีสภาพสวยๆนะครับนะอยากขายสามารถเสนอมาได้ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ FC คือเอามาขายถึงหน้าร้านกันเลยทีเดียวครับแล้วคุณรู้ไหมว่าถ้าเป็นรุ่นที่แบบ600ขัดเงาจำนวนการผลิตไม่ถึง1,000เหรียญนะฮะผลิตเป็นแค่750เหรียญเท่านั้นครับซึ่งรุ่นนั้นก็จะแพงเหมือนกันนะฮะราคาก็คือขึ้นไปหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับใครมีเหรียญอยากขายนะครับสามารถติดต่อเข้ามาตรงนี้ได้นะฮะนี่นะ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ถ้าเกิดใครนะฮะถนัดทางไลน์ก็นะฮะแอดปาหนัน888นะฮะโทรศัพท์ของเรา 054-067-303 ครับร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่